สวัสดีค่ะเด็กๆสำหรับวันนี้นะคะเราจะได้เรียนรู้ในเรื่องของการสร้างพื้นฐานทางเรขาคณิตนะคะซึ่งหัวข้อแรกก็จะเป็นการสร้างเกี่ยวกับส่วนของเส้นตรงนะคะอุปกรณ์ที่เราจะใช้นะคะในหัวข้อนี้ ก็จะมีวงเวียนกับสันตรงนะคะเรามาดูว่าเราจะสร้างส่วนของเส้นตรงให้ยาวเท่ากับ ส่วนของเส้นตรงที่โจทย์กำหนดมาให้นั้นนะคะเรามีวิธีการสร้างยังไงนะคะเรามาดูโจทย์แรกนะคะ โจทย์กำหนด A และ B นะคะแทนความยาวของส่วนของเส้นตรงมาให้ดังรูปนะคะ ข้อแรกเขาให้เราสร้างส่วนของเส้นตรงให้ยาวเท่ากับ A บวก B หน่วยนะคะ อันดับแรกนะคะ ให้เราสร้างรังสีขึ้นมา1เส้นก่อน นะคะ ความยาวพอประมาณนะคะ ครูให้รังสีนี้ชื่อว่ารังสี x y นะคะ หลังจากนั้นนะคะให้นักเรียนใช้ วงเวียนนะคะ กางรัศมียาวเท่ากับ ส่วนของเส้นตรง A นะคะ แล้วใช้จุด x นะคะเป็นจุดศูนย์กลางในการหมุนนะคะ แล้วก็สร้างส่วนโค้งค่ะ ตัด รังสี x y นะคะ ครูให้จุดตัดที่ได้เนี่ย ชื่อว่าจุด O นะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ใช้วงเวียนนะคะกางรัศมีเท่ากับความยาวของ ส่วนของเส้นตรง B นะคะ แล้วใช้ จุด O นะคะเป็นจุดศูนย์กลางในการหมุนนะคะ สร้างส่วนโค้งต่อนะคะ ส่วนโค้งที่ได้นะคะก็จะตัด รัศมี x y นะคะครูให้จุดตัดใหม่ตรงนี้เป็น z นะคะ จากรูปนะคะนักเรียนก็จะเห็นว่าส่วนของเส้นตรง XO ตรงนี้นะคะจะมีความยาวเท่ากับส่วนของเส้นตรง A นะคะ และส่วนของเส้นตรง OZ นะคะก็จะมีความยาวเท่ากับส่วนของเส้นตรง B นะคะ เราก็จะได้ส่วนของเส้นตรง XZ นะคะเท่ากับ ส่วนของเส้นตรง A บวก B หน่วย นะคะตามที่โจทย์ต้องการนะคะ ต่อไปข้อที่2นะคะ โจทย์บอกให้สร้างส่วนของเส้นตรงให้ยาวเท่ากับ A ลบ B หน่วย นะคะ เหมือนเดิมนะคะให้นักเรียนสร้าง รังสีขึ้นมา1เส้นก่อน นะคะความยาวนักเรียนก็กะนะคะ พอประมาณนะคะ ครูให้รังสีนี้ชื่อว่า x y หลังจากนั้นค่ะเราก็จัดการ วัด นะคะความยาวของส่วนของเส้นตรง A นะคะแล้วก็ ใช้จุด X นะคะเป็นจุดศูนย์กลางในการหมุนแล้วก็สร้างส่วนโค้งค่ะ ตัดรังสี x y นะคะครูให้จุดตัดที่ได้ตรงนี้เป็น N นะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ไปวัดความยาวของส่วนของเส้นตรง B ที่โจทย์กำหนดมาให้ นะคะ ทีนี้นะคะ เราจะใช้จุดไหนล่ะเป็นจุดศูนย์กลางในการหมุนค่ะจริงๆแล้วได้ทั้ง x และ n นะคะเราต้องการลบ b ออกไปถูกไหมคะเมื่อกี้เราวัดความยาวของ b มาแล้วอ่ะถ้าเกิดว่าครูให้จุด x นะคะเป็นจุดศูนย์กลางในการหมุนนะคะเราก็จะได้ จุดตัดตรงนี้ ค่ะ ครูให้จุดตัดใหม่ตรงนี้ชื่อว่า m นะคะ จากรูปนี้นะคะเราก็จะได้ส่วนของเส้นตรง xn ตรงนี้นะคะยาวเท่ากับ a นะคะ แล้วก็ ส่วนของเส้นตรง xm นะคะ ยาวเท่ากับส่วนของเส้นตรง b นะคะ ส่วนความยาวของส่วนของเส้นตรง m n ตรงนี้นะคะก็จะเป็นความยาว ของ a ลบ b นะคะซึ่งก็จะได้ว่านะคะ ส่วนของเส้นตรง m n นะคะเท่ากับ ส่วนของเส้นตรง a ลบ b นะคะ เรามาดูอีกแบบหนึ่งนะคะ ในกรณีที่เราไม่ใช้จุด x เป็นจุดศูนย์กลางในการหมุนนะคะ เราก็สร้างรังสีขึ้นมานะคะเหมือนเดิมเลยนะคะ ครูใช้ชื่อเดิมเลยนะ เป็นรังสี x y นะคะ แล้วครูก็จัดการวัด ความยาวของ ส่วนของเส้นตรง A นะคะ แล้วก็ใช้จุด x นะคะเป็นจุดศูนย์กลางในการ หมุนสร้างส่วนโค้งตัดรังสี x y นะคะเหมือนเดิมนะคะครูให้จุดตัดตรงนี้เป็น n นะคะ ทีนี้ครูก็วัดความยาวของส่วนของเส้นตรง B นะคะ รูปแรกเนี่ยเราใช้จุด x นะคะเป็นจุด หมุนนะคะ แต่แบบที่2นี่นะคะครูจะใช้จุด n เป็นจุดหมุนนะคะ ถ้าเราใช้จุด n เป็นจุดหมุนนะคะแล้วถ้าเกิดว่า ครูกลางนะคะรัศมี ที่มีความยาวเท่ากับ b เนี่ยต่อไปทางขวาเนี่ย มันจะเป็นการต่อหรือการเพิ่มความยาวถูกไหมคะแต่โจทย์บอกว่านะคะให้ลบออกไปนะคะดังนั้นการลบออกนะคะก็คือ ต้องย้อนกลับมานะคะ ย้อนกลับมาเขียนส่วนโค้งเป็นฝั่งตรงข้ามนะคะ เราก็จัดการสร้างส่วนโค้งนะคะตัด รังสี x y นะคะซึ่งตรงนี้ครูให้เป็นจุดตัด m ก็จะได้ว่านะคะจากรูปเนี่ย ส่วนของเส้นตรง xn นะคะ มีความยาวเท่ากับ a ถูกไหมคะ แล้วก็ส่วนของเส้นตรง m n ตรงนี้นะคะ มีความยาวเท่ากับ b นะคะ ดังนั้นเราก็จะได้ ส่วนของเส้นตรง ตรงนี้ มีความยาวเป็น a ลบ b นะคะ ซึ่งจากรูปนี้นะคะ เราก็จะสามารถสรุปได้ว่า ส่วนของเส้นตรง x m นะคะ มีความยาวเท่ากับส่วนของเส้นตรง a ลบ b นะคะ เราสามารถสร้างได้ 2 แบบ นะคะ นักเรียนเลือกได้นะคะ แบบไหนก็ได้นะคะ แบบแรกก็ได้หรือแบบที่ 2 ก็ได้นะคะ ต่อไป นะคะ โจทย์กำหนดนะคะ ส่วนของเส้นตรง A กับ B มาให้อะค่ะ แล้วให้สร้างรูปสามเหลี่ยม x y z นะคะที่ ด้าน x y เนี่ยยาวเท่ากับ b หน่วย นะก็คือยาวเท่ากับส่วนของเส้นตรง b นั่นเองนะคะ แล้วด้าน xz นะคะยาวเท่ากับ a หน่วยนะด้าน yz ก็ยาวเท่ากับ a หน่วยก็คือเท่ากับ a ตัวนี้นะคะ และถามว่ารูปที่ได้เนี่ยเป็นรูปสามเหลี่ยมชนิดใดนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ นักเรียนก็ ลากรังสีนะคะ ขึ้นมา1เส้น ครูตั้งชื่อรังสีนี้ว่า x O นะคะ ต่อไปนะคะเราจะสร้างด้านไหนก่อน ถ้าครูจะสร้างด้าน x y ก่อนนะคะครูก็ ใช้วงเวียนนะคะไปวัดความยาวของส่วนของเส้นตรง B นะคะเนื่องจากโจทย์บอกว่าด้าน x y เนี่ย จะเท่ากับ b หน่วยถูกไหมคะดังนั้นครูก็จะใช้จุด x ค่ะเป็นจุดศูนย์กลางในการหมุนแล้วเราก็จัดการสร้างส่วนโค้งนะคะ ตัดรังสี XO เนี่ย นะคะซึ่งจุดตัดที่ได้ตรงนี้นะคะก็จะเป็น y นะคะ ต่อไปค่ะ เรามาสร้างด้าน xz นะคะกับ yz นะคะซึ่งสองด้านนี้ นะคะจะเท่ากันก็คือเท่ากับ a หน่วยนะคะเราก็จัดการวัดความยาวของส่วนของเส้นตรง A นะคะ เมื่อได้ความยาวแล้วนะคะเราจะใช้ จุด x หรือจุด y เป็นจุดศูนย์กลางในการหมุนก่อนก็ได้นะคะทีนี้รูปที่ได้เนี่ย อาจจะอยู่ด้านบนนะคะจุดยอดอีกด้านหนึ่งอาจจะอยู่ด้านบนหรือด้านล่างก็ขึ้นอยู่กับเรานะคะถ้าครูต้องการให้ไปด้านบนนะคะ ถ้าครูให้จุด x ก่อนนะคะครูก็ใช้วงเวียนนะคะ สร้างส่วนโค้งด้านบนนะคะ แล้วก็ใช้ จุด y นะคะเป็นจุดศูนย์กลางแล้วก็สร้าง ส่วนโค้งตัด นะคะ จะเห็นว่าครูไม่ได้เปลี่ยน รัศมีของวงเวียนนะคะเนื่องจากว่า เป็นไงคะด้าน xz กับ yz เนี่ยต่างก็เท่ากับ a หน่วยนะคะแล้วเราก็ใช้ สันตรงนะคะลากส่วนของเส้นตรงเชื่อมระหว่างจุด นะคะ ครูก็จะได้จุดยอดตรงนี้เป็น z นะคะ ด้าน xy เท่ากับ b หน่วย ด้าน xz กับ yz เท่ากับ a หน่วย ทีนี้เราก็สามารถตอบได้แล้วใช่ไหมคะจากรูปนะคะ รูปสามเหลี่ยมที่ได้ นะคะรูปสามเหลี่ยม x y z ที่ได้เนี่ย เป็นรูป สามเหลี่ยมอะไรคะ จะเห็นว่ารูปสามเหลี่ยมที่ได้เป็นรูปสามเหลี่ยม หน้าจั่ว นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกันนะคะ ในเรื่องอะไรนั้นนะคะนักเรียนก็ค่อยมาติดตามนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ